สวัสดีค่ะ วันนี้เอาซิ่นหมักโคลนแบบไม่ปูกาวมานะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบนุ่งแบบอ่าดิ้นดิ้นนุ่งรัดหัวรัดซิ่น นุ่งมัดนุ่งอะไรนะคะ แบบอ่าพิ้วๆเลยนะคะ เป็นผ้าหมักโคลนอ่าลายดอกบัวนะคะ อ่ายืนพื้นเป็นสีเทานะคะ ยกทอง ยกน้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้นะคะ ยกสีน้ำตาลทองค่ะ อาจจะมองไม่ชัดนะคะ แสง ให้มองใกล้ๆ สีประมาณ ยกดอกสีน้ำตาลทองนะคะ ยืนพื้นสีเทานะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ยืนพื้นสีเทา มันจะมันมันสีหวานนะคะ สีออก ยกดอกสีน้ำตาลทองยืนพื้นสีเทานะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อันนี้จะเป็นสีออกกะปินะคะ สีกะปิกะปินะคะ อ่า สีประมาณโทนนี้นะคะ สีกะปินะคะ ยังไม่ปูกาวนะคะสำหรับท่านที่ชอบนุ่งพิ้วๆนะคะ จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ สีออกแนวกะปิ นะคะ ชมพู ชมพูนะคะ ชมพูหวานหวานนะคะ ชมพูหวานหวาน อ่า ประมาณนี้นะคะ ชมพูหวานหวาน อ่า ดอกลายผักแว่นนะคะ หวานทั้งผืนเลยนะคะ ชมพูอม นวลนวลนะคะ สีออกนวลนวลนะคะ ชมพูนะคะ สีชมพู เนี่ยสีนี้เลยนะคะ ชมพูหวานหวานนะคะ ทั้งผืนนะคะ ลายผักแว่น อันนี้ก็จะเป็น สีโทนเทา สีโทนเทายกดอกน้ำตาล โทนเทายกดอกน้ำตาลสวยมากนะคะ มองใกล้ๆนะคะ สีโทนเทายกดอกสีน้ำตาลนะคะ ผ้านุ่มๆนะคะ เป็นหมักโคลนสุโขทัยนะคะ เป็นลายดอกบัวลายไทยๆนะคะ ลายไทยๆนะคะ ลายสวยมาก สีหวานๆนะคะ สีหวานๆ เห็นไหมคะ เห็นชัดๆไหมคะ สีจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลาย ยกดอกสีน้ำตาล ยืนพื้นสีฟ้านะคะ สวยๆนะคะ น้ำตาลทองนะคะ ทุกผืน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็จะยก อันนี้ก็จะอ่อนกว่านิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะยก อ่า เทาอ่อนๆนะคะ ยกดอกน้ำตาลเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แต่จะออกโทนเทาอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ สีอ่อนกว่าเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เข้มกว่านิดนึง สีจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เทาอ่อนๆ ยกดอกสีน้ำตาลนะคะ หมักโคลนนะคะ หมักโคลนสุโขทัย ยกดอกสีน้ำตาลทองนะคะ ยกดอกลายสีน้ำตาลทอง เรียบๆนะคะ สีตัวนี้เรียบๆ ตัวนี้จะออกแนวโอรส โอรสอมม่วง สีโอรสอมม่วงนะคะ ลายยกดอก ลายดอกมะลินะคะ ยก ประมาณฟ้าม่วงนะคะ สีประมาณนี้นะคะ สีออกอมม่วง อ่า พื้นตรงนี้ออก อ่า เทาอมม่วงนะคะ อันนี้ออกประมาณส้มอิฐนะคะ ส้มอิฐ สีนี้หวานมากนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ไม่ปูกาว อันนี้ก็หวานหวานนะคะ มันไม่ค่อยขึ้นไฟเลยนะคะ ออกประมาณสีฟ้าน้ำทะเลยกดอก สีเทาๆนะคะ ฟ้าน้ำทะเลยกดอกสีเทาๆ อ่อนมาก สีหวานมากนะคะ สีหวานมาก ของจริงสวยทุกผืนนะคะ แต่ว่าสีขาว เอ่ย สีออก อ่า สีอ่อนไม่ค่อยจะขึ้นไฟนะคะ แต่เวลาออกข้างนอกแล้วสีสวยมากเลย นี่นะคะ สีประมาณนี้นะคะ สีออกฟ้าๆอ่อนๆ แล้วก็ยกดอกสีเทานะคะ น้ำทะเล อ่า ทั้งผืนนะคะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ อ่า ผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายแล้วนะคะ สีออก เอ่อ ชมพูอมม่วงม่วงนะคะ ผืนนี้สวยค่ะ ลายดอกกระถินนะคะ ไม่ค่อยขึ้นนะคะ สีสีชมพูนะคะ ท่านใดอยากได้สีชมพูนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทักทายกันมาที่หน้าเพจเลยนะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอค่ะ สวัสดีค่ะ